สวัสดีพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะนำข่าวสารมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ซึ่งในตอนนี้แมนซิตี้ของเราทะยานขึ้นสู่จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เมื่อคืนบุกไปขย้ำหมาป่าถึง สาม ประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวนะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันกับข่าวสารต่างๆ แอดมินก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับในเวลานี้ก็คงจะอดพูดไม่ได้สำหรับฟอร์มอันร้อนแรงของเจ้าหนูเออร์ลิงฮาแลนด์ แล้วใครกันล่ะที่จะมาหยุดเขาคนนี้ได้ และอีกนักเตะคนหนึ่งซึ่งฟอร์มร้อนแรงไม่แพ้กันก็คือเควินเดอะบรอยน์นั่นเอง โดยเฉพาะเมื่อเจอกับวูฟแฮมตันนะคะ เดอะบรอยน์ก็นับว่าเป็นตัวแสบเวลาเจอวูฟเลยทีเดียวค่ะ สำหรับแมนซิตี้ของเราลงเตะไปแล้ว เจ็ด นัด เก็บได้ สิบเจ็ด แต้ม แซงอาร์เซนอลขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะคะ โดยปืนใหญ่อาร์เซนอลเตะไป หก เกมมี สิบห้า คะแนน และจะต้องออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันอาทิตย์นี้ พวกเราก็ขอเอาใจช่วยเบรนท์ฟอร์ดนะคะ ให้เอาชนะอาร์เซนอลให้ได้ละกันค่ะ สำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าดาวรุ่งทีมชาตินอร์เวย์นั้น เป็นคนทำประตูให้แมนซิตี้ออกนำ สอง ประตูต่อศูนย์ นาทีที่ สิบหก ก็ส่งผลให้ในลีกยิงไปแล้วทั้งสิ้น สิบเอ็ด ประตู และว่าหากรวมทุกรายการนะคะ ก็ซัดไป สิบสี่ ประตูแล้ว สถิติของเขาตอนนี้ซัดไป หนึ่งร้อย ประตูจาก เก้าสิบเก้า เกมหลังสุดค่ะ ฮาแลนด์เจ้าของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสร้างสถิติเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกคนแรกที่ยิงเกมเยือนได้ สี่ นัดติดในการประเดิมลงสนามให้กับทีมนอกจากนั้น ฮาแลนด์ยังแสดงให้เห็นถึงการทำประตูได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้าย เท้าขวา ลูกโหม่ง ลูกจุดโทษ ยิงในกรอบเขตโทษ และล่าสุดก็เพิ่งจะยิงนอกกรอบเขตโทษได้อีกนะคะ ทำให้ในชั่วโมงนี้ยากแล้วค่ะที่จะหาใครมาหยุดเจ้าหนูคนนี้ หาได้ยากจริงๆค่ะ ส่วนเควินเดอะบรอยน์กองกลางทีมชาติเบลเยียม เป็นคนแอสซิสต์ให้แจ็คกิลลิตยิงจ่อๆช่วยให้แมนซิตี้บุกออกนำเจ้าถิ่นได้ตั้งแต่ ห้าสิบห้า วินาทีแรกของเกม ก่อนจะแอสซิสต์ให้ฟิลโฟเดนยิงนำห่าง สาม ประตูต่อศูนย์ในช่วงนาทีที่ หกสิบเก้า นะคะ เดอะบรอยน์นั้นทำได้ สี่ ประตูและ สอง แอสซิสต์ในการลงเล่นที่โมลินิวส์กราวด์เฉพาะในปี สองพันยี่สิบสอง ส่งผลให้เป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับประตูมากสุดที่สนามแห่งนี้ โดยที่นักเตะของหมาป่ายังไม่มีใครทำได้ขนาดนี้เลย หากรวมการลงเล่นทุกรายการในซีซั่นนี้นะคะ เควินเดอะบรอยน์ทำไปแล้ว แปด แอสซิสต์ นอกจากนั้นยังมีส่วนร่วมกับประตูถึง ห หนึ่งร้อยห้าสิบ จากการยิง ห้าสิบแปด และแอสซิสต์อีก เก้าสิบสอง นะคะ โดยใช้เวลาเพียงแค่ สองร้อยสิบเจ็ด เกมเท่านั้น ส่วนแจ็คกิลลิตและฟิลโฟเดนนะคะ ก็พร้อมใจกันยิงประตูฉลองมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษเมื่อคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะในรายแรกนั้นก็น่าจะดีใจเป็นพิเศษกับการทำผลงานอันยอดเยี่ยม หลังจากโดนวิจารณ์อย่างหนักนะคะ ว่าเขาไม่ควรติดทัพสิงโตคำราม เพราะผลงานไม่ดีในช่วงหลัง ก่อนหน้านี้กิลลิตทำได้แค่ หก ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ในการลงเล่นให้กับแมนซิตี้ สี่สิบสี่ เกม ตั้งแต่ย้ายมาจากแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัวถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เมื่อปีที่แล้วนะคะ ส่วนในเกมนี้เจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนได้รับรางวัล Man of the Match ในเกมนี้ไปครองค่ะแมนซิตี้ออกสตาร์ทซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ได้อย่างร้อนแรง โดยชนะ ห้า นัด แล้วก็เสมออีก สอง นัดนะคะ ซึ่งต่างกับบางฤดูกาลที่เริ่มต้นได้ช้า จนต้องมาเร่งเครื่องแซงทีมอื่นๆในช่วงท้ายฤดูกาลค่ะ แต่หลังจากที่ผ่านช่วงเบรกทีมชาติไปแล้ว เรือใบสีฟ้ามีโปรแกรมที่จะลงเตะเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเพื่อนบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับร่วมเมืองนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลาคมนี้ ต่อไปนะคะก็จะขอหยิบยกเอาส่วนหนึ่งจากคอลัมน์ในสยามสปอร์ตนะคะ มาเล่าสู่กันฟังที่คอลัมนิสต์คนดังนะคะ ได้เขียนหัวข้อไว้ว่าการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จบแบบไม่เป็นทางการ ซึ่งก็คือบอบูนั่นเองนะคะ เขาได้กล่าวถึงเหตุผลหลากหลายประการที่เอามาวิเคราะห์ แล้วก็บอกว่าทำไมแล้วก็ทำไมการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ถึงจบลงอย่างไม่เป็นทางการแล้ว อย่างแรกก็ได้บอกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยหน้าเป้าของเราไม่มีนะคะ แต่ว่าทางเรือใบสีฟ้าของเรายังอุตส่าห์สะสมได้ถึง เก้าสิบสาม แต้ม แถมยิงไป เก้าสิบเก้า ประตูด้วย ก็ลองคิดเอานะคะ ฤดูกาลนี้ซิตี้มีผู้เล่นหมายเลขเก้าอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์จะสะสมได้กี่แต้มกันล่ะ ส่วนอย่างที่สองก็ได้บอกว่าไอเด็กยักษ์หรือเออร์ลิงฮาแลนด์นั้นลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไป เจ็ด นัดกระหน่ำไป สิบเอ็ด ประตู สอง แฮตทริก หากสามารถรักษามาตรฐานการทำประตูแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ ตามหลักคณิตศาสตร์แล้ว เขาจะยิงไปถึง ห้าสิบเจ็ด ประตูจาก สามสิบแปด นัด และอย่างที่สาม ไม่ใช่เพียงเพราะแค่เครื่องจักรถล่มประตูอย่างฮาแลนด์เท่านั้น แต่ว่าแมนซิตี้ยังมีตัวขับเคลื่อนเกมและสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูอย่างเควินเดอบรอยน์ที่ตอนนี้แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว หก ครั้งนะคะ นำเป็นอันดับหนึ่งอยู่ อย่างที่สี่นะคะ เขาบอกว่าขุมกำลังของซิตี้แกร่งทั่วแผ่น นักเตะสามารถเข้ามาทดแทนตำแหน่งกันยามขาดหายไปอย่างไม่เหลื่อมล้ำ เอาแค่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กชุดนี้มีทั้งลูเบนดิอาส จอห์นสโตน นาธานอาเก้ มานูเอล อาคานยี อเมริกลาปอก ส่วนตรงกลาง คาวินฟิลิปนะคะ ก็ยังแทบหาที่ลงไม่ได้เลย กองหน้าก็อย่าลืมว่ามีฮูเลียนอัลวาเรสตัวอันตรายอีกหนึ่งคน ส่วนประเด็นสุดท้ายนะคะบอบูเขาได้มองว่าแมนซิตี้ไม่มีคู่ขับเคี่ยว โดยเฉพาะเมื่อคู่แข่งอันตรายอันดับหนึ่งอย่างลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงถ่ายเลือด แถมดันออกตัวช้า และไม่สยดสยองเหมือนเดิม ส่วนอาร์เซนอลนั้นที่ออกตัวแรงก็ไม่แน่ใจว่าจะยืนระยะไปจนถึงบั้นปลายหรือไม่ ส่วนเชลซีก็เหมือนจะออกอ่าวทะเลไปแล้ว สเปอร์ก็ไม่มีดวงแชมป์ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ เอาแค่ลุ้นติดท็อปโฟร์ก็ยังเหนื่อยเลย เขาก็เลยบอกว่าแมนซิตี้เอาแชมป์ไปเถอะครับ และเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้าล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะคะ ส่วนข่าวต่อไปนะคะ หลังจากที่จบเกมการแข่งขัน เป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ได้ชื่นชมฟอร์มของมานูเอล อาคานยี กองหลังคนใหม่นะคะ ที่บอกว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม เหนือกว่าคำว่ายอดเยี่ยมซะอีก จากการประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกนัดแรกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ด้วยการเอาชนะ สามประตูต่อศูนย์ค่ะ สำหรับอาคานยีนั้นเริ่มต้นด้วยเส้นทางอาชีพในเอติฮัดสเตเดียมด้วยดีนับตั้งแต่ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะคะเขาได้รับโอกาสประเดิมสนามบนพรีเมียร์ลีกนัดแรกในเกมที่เจอกับวูฟก่อนที่จะสร้างผลงานน่าประทับใจและก็พาทีมรักษาคลีนชีทเอาไว้ได้ เป๊ปกล่าวว่ายิ่งกว่ายอดเยี่ยมนะ เขาแย่งบอลได้หมดกับจังหวะโดนบุกขึ้นมา เขาอ่านเกมได้อย่างเพอร์เฟกต์ว่าควรจะเล่นบอลสั้นหรือบอลยาว เขาหลักแหลมมาก และเมื่อเขาจะต้องปะทะ เขาก็จะปะทะ แต่เขาไม่ได้ปะทะหนักจนเสียจุดโทษหรือว่าฟาวล์ เขาดุดันมากกับการเข้าบีบคู่แข่งแต่ก็รู้จังหวะในการคุมเกมดีมากๆ เรารู้สึกว่าเขาเข้าใจตั้งแต่วันแรก นอกจากนั้นนะคะ เป๊ปก็ยังกล่าวชื่นชมฟอร์มของนักเตะกองหลังอีกคนหนึ่งค่ะ อย่างจอห์นสโตน กับการที่จะต้องมายืนฟูลแบ็กและการลงสนามต่อเนื่องจากเกมกลางสัปดาห์นะคะ เป๊ปกล่าวถึงสโตนไว้ว่า จอห์นเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมกับการเล่นฟูลแบ็ก แฮปปี้ที่เขาเล่นสองเกมติดได้ เราต้องการเขาเป็นเรื่องดีต่อเราอย่างมาก การไปเล่นเกมเยือนในตอนเที่ยงหลังจากผ่านศึกแชมเปี้ยนลีกน่ะ อันตรายเสมอ สนามก็แห้ง เราเล่นด้วยจังหวะที่ช้าไปนิด เรามีโชคในทุกสถานการณ์นะ ยิงประตูได้ไว ยิงลูกสองได้ค่อนข้างไวเหมือนกัน ใบแดงแต่ครึ่งหลังเกมอันตราย เพราะพวกเขาทำได้ดีกว่าพวกเรา หลังจากที่เรายิงลูกที่สามได้ เกมก็จบลงหลังจากนั้นค่ะนี่ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของบอสของเรานะคะ ได้กล่าวชื่นชมกองหลังตัวใหม่อย่างมานูเอล อาคันจีและจอห์นสโตนของเราค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวของแจ็ค กรีลิชกันบ้างค่ะ โดยเขาก็ได้ออกมายอมรับว่าเสียงวิจารณ์ที่มีต่อตัวเขานั้นเหมาะสมแล้ว เขาควรยิงประตูกับทำแอสซิสต์ให้ได้เยอะกว่านี้ โดยหนูแจ็คนะคะ ยิงไปเพียงแค่ หก ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ใน สามสิบแปด เกมที่ลงเล่นในซีซั่นแรก หลังจากย้ายมาด้วยค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ กรีลิชได้กล่าวว่า ก็เหมาะสมแล้วล่ะ ผมควรจะยิงให้มากกว่านี้ ควรแอสซิสต์ให้มากกว่านี้ สิ่งเดียวที่ผมทำได้ก็คือการยิงประตูและการแอสซิสต์ ผมจะต้องเจอผู้คนที่พูดถึงค่าตัวของผมอยู่เสมอ แต่ผมว่าถ้าย้อนดูตลอดเวลาเส้นทางอาชีพที่ผ่านมาของผม ผมไม่ได้ยิงเยอะเหมือนนักเตะบางคนนะ ขนาดตอนอยู่กับวิลล่า ผมว่าผมยิงได้เพียงแค่ สิบสี่ หรือ สิบห้า ประตูตลอด สอง ฤดูกาลในพรีเมียร์ลีก เป็นสิ่งที่ผมอยากเพิ่มให้กับฟุตบอลของผม และผมก็หวังว่าจะทำได้ด้วย การเล่นให้ทีมนี้ต่อหน้าแฟนบอลเหล่านี้ และเมื่อถูกถามถึงความยอดเยี่ยมของแอสซิสต์จากเควินเดอบรอยน์ เขาก็ได้ตอบว่ามัน perfect เลยล่ะ ผมชอบพูดแซวเคฟเรื่องแอสซิสต์ให้ผมอยู่เสมอว่า นายควรจะเป็นสุดยอดจอมแอสซิสต์ของโลกนะ และเมื่อถามถึงกำลังใจจากเป๊ป กวาร์ดิโอลา เขาก็ยอมรับว่าตัวเองโชคดีแล้วที่ได้ออกสตาร์ทหลังทำผลงานไม่ดีในเกมที่เจอกับดอร์ทมุนด์เมื่อกลางสัปดาห์ แจ็คกล่าวว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเลยนะ เขาดีต่อผมมาก ผมควรจะขอบคุณเขา เพราะเขามอบโอกาสให้ผมในวันนี้ หลังผมฟอร์มตกในเกมเมื่อวันพุธ และผมก็หวังว่าผมจะตอบแทนเขาได้นะ สำหรับคลิปนี้ แอดมินก็ได้อัปเดตข่าวสารของทีมรักให้กับทุกๆท่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ